หลังฝืดไปหน่อยป่ะ
ใหญ่ ช้า
เนี่ย ฝืดไปหน่อยนะเนี่ย ล้อฝืดไปหน่อยไหม
ไม่เป็นไร
ขยับมานิดนึง ไป
เฮ้ยขึ้นสวย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เปิดไฟ
เฮ้ย
ผมไม่ได้ตั้งเวลานะ
นี่ first flight แล้วเนี่ย
อ๋อ
หลอกตา
หลอกตานะ
หลอก
มันไม่รู้ว่า
เวลาไม่มีแดดนี่หลอกเลย
แก้วเหลือปะเนี่ย แก้วใหญ่ปะ
นาทูนมาช่วยหน่อย
แก้วใหญ่เลย เอาแก้วใหญ่นะ
นาทูน
ไปแล้ว
มาช่วยหน่อย
ยิบไหน
บินดาวอะเดี๋ยวนะแป๊บนึงกลับก่อน ดาวแล้วก็เนี่ย ด้าน
แก
ดาวนะ
นี่ออก
ยัง
ซ้ายขวา
จะดูหน่อย
ลงมาปรับดีกว่า
แต่ว่าไอ้รีโมทของน้าแกบแกละเอียดนะ
ใช่มันละเอียดมันน้อยฮะ
อ๋อมันเลยไปน้อยอะเนอะ
เป็นไงมอเตอร์มุมงงมุมเมื่อยเป็นไง
ได้
เสียตังค์เยอะติดเล่น เล่นมา
เป็นไงใช้ได้เลยกลางโชว์เลย
มา ต้นส่งมาเดี๋ยวเซตให้ <laughs> อุปกรณ์พร้อมนี่
เป็นไงสวย
อุตรดิตถ์
โอ้ย โทษที
ทำไมอ่ะ
ไม่ลง
มันกดไม่ลง
เอสิกนั่นแหละนั่น
ผมว่าโอเคเลยนะออส อัพหน่อยอัพหน่อยอัพหน่อย
ครับ <laughs>
ไม่ถึงด้วย
ก็กลัว
เบาไปคราวนี้
กลัวไงเลยไม่
ใช้500เนี่ย